เจอต้นดอกรักอีกแล้วค่ะ ดอกรัก ต้นใหญ่ค่ะ ที่บ้านแม่มีหลายต้นเลย ต้นเล็กก็มีค่ะ ต้นใหญ่นี่รู้สึกจะ2-3ต้นนะคะ ดอกรักสีขาวค่ะ วันนี้วันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ หาดอกกุหลาบสีแดงไม่ได้ค่ะทุกคน แต่เรามาเจอดอกรักค่ะ เอาดอกรักมาฝากทุกคนกันแล้วกันนะคะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่เหมือนกัน น่าจะสองต้นนี้แหละใหญ่สุดแล้ว แม่เขาปลูกอะไรไว้หลายอย่างเลยค่ะ มีทั้งดอกไม้ มีทั้งมะม่วง มะกรูด มะนาว โอ้ย มีอีกเยอะแยะเลยค่ะ เราไปดูต้นมะกรูดกันดีกว่าค่ะ แม่อยากให้ทุกคนเห็นความดกของมะกรูดค่ะ มะกรูดสองต้น ดกมากๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนจะได้แบบ โอ้โหเลยแหละ ในความดกของมะกรูดค่ะ นี่ มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าพูดเสียงเบาไปหรือเปล่า เพราะใส่แมสค่ะ พยายามที่จะพูดดังๆอยู่นะคะเนี่ย ถ้าเสียงไม่ดังก็เร่งสปีดเอานะคะ ตอนนี้ต้องระวังเรื่องโรคระบาดค่ะ ไปไหนก็ต้องใส่แมสตลอด ออกจากบ้านปุ๊บก็ต้องใส่เลยค่ะ ดูนะ ดูความดกของมะกรูดกัน ไปดูอีกต้นหนึ่งกัน ว่าจะดกเท่าต้นนี้ไหม ต้นนี้ก็เก็บไปแล้วค่ะ เมื่อตะกี้นี้ เก็บไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังมีอีกเยอะค่ะ ที่ต้นยังมีอีกเยอะเลย อยากได้กันไหมคะ มะกรูด ใช้กันไม่หมดหรอกค่ะ หล่น ส่วนมากก็หล่นทิ้งกัน แบ่งๆกันไป ตั้งใครอยากได้ก็มาเอา ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ ใช้ไม่ทันเลย แม่เขาใจดีค่ะ แจกค่ะ แจกเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย แขกมาก็ยังให้เลยค่ะ ใครไปใครมา แม่ก็เก็บให้ค่ะ ไม่หวงค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ